สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้บุหลันสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งสวนยางจ้ะ สวนยาง ยางน้อยพี่น้อง ยางที่แบบเพิ่งเปิดกรีดได้บ่กี่ปีแหมจ้ะ สิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งว่า ถ้าสมมุติเรากรีดยางบาดเข้าแก่นจั่งซี้ เวลาเขาหุ้ม เขาดีหุ้ม เขาสิใช้เวลาโดนบ่พี่น้อง เวลาเขาหุ้มแล้วน่ะ เขาสิหุ้มจั่งใดจ้ะนี่ นี่จ้ะ หน้ายางค่อนข้างสิบาดหลายจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ บางเทื่อจั่งซี้ ก็เวลาเรากรีดไปจั่งซี้ นี่พี่น้อง เจ้าของสวนเพิ่นก็อาจสิกรีดยางบ่ทันได้เก่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นกรีดเองจ้ะ หน้าแรกที่เพิ่นเปิดกรีดจ้ะพี่น้องนี่ เปิดกรีดหน้าแรกจ้ะนี่ จากนี้ลงมานี่ก็สิใช้เวลาประมาณ 2-3 ปีพี่น้อง นี่หน้าแรกเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ หน้านี้บ่แล้วเพิ่นก็มาขึ้นหน้านี้เนาะจ้ะพี่น้อง นี่ มาขึ้นนี่เป็นหน้าที่สองของต้นจ้ะ ขึ้นหน้าสองได้ก็ได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง ได้ประมาณ 2 คืบแล้วจ้ะ นี่ 2 คืบแล้วพี่น้อง ส่วนหน้าแรกบ่ทันได้หุ้มอยู่จ้ะ นี่ ตัวนี้บ่ทันได้หุ้มจ้ะพี่น้อง ส่วนปีนี้หุ้มแล้วจ้ะนี่ ปีนี้หุ้มแล้วพี่น้อง หน้านี้สิประมาณ 3 ปี ตามที่บุหลันแนมเบิ่งนี่สิประมาณ 3 ปี นี่ปีแรก ปีแรกนี่งามอยู่จ้ะ ปีแรกนี่ เพิ่นอาจสิจ้างคนกรีดหรือจั่งใด บุหลันก็บ่แน่ใจเนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นสวนที่บุหลันแบบผ่านมาพ้อแหมจ้ะ นี่ช่วงนี้มาก็ถือว่าบ่ค่อยบาดปานใดจ้ะพี่น้อง ส่วนตรงนี้มาฮอดตรงนี้ก็บาดอยู่จ้ะนี่ บาดเข้าแก่นอยู่ แต่ว่าเขาดีหุ้มแล้วพี่น้อง นี่เวลาเขาหุ้มเขาสิหุ้มจั่งซี้จ้ะ นี่ ส่วนปีนี้บ่ทันได้หุ้มหมดอยู่พี่น้อง นี่สิเป็นลักษณะนี้จ้ะ บ่ทันได้ดีหุ้มหมดอยู่พี่น้อง ก็ใช้เวลาอีกโดนเติบอยู่จ้ะ เวลาเขาหุ้มเขาก็สิหุ้มเอาแบบนี้ล่ะพี่น้อง นี่จ้ะ พอขึ้นหน้าใหม่มาก็ยังถือว่าบาดอยู่พี่น้อง บาดเข้าแก่นหลายเติบอยู่จ้ะนี่ ถ้าเราเฮ็ดบาดจั่งซี้ เขาก็สิใช้เวลาฟื้นฟูต้นของเขานี่โดนเติบอยู่เด้พี่น้อง กว่าสิดีหุ้มแหมจ้ะ บุหลันสิพามาเบิ่ง นี่จ้ะพี่น้อง เวลาเขาหุ้มแล้วเขาสิหุ้มขอบจั่งซี้จ้ะนี่ มันสิบ่เนียนแหมพี่น้อง เวลาเรามากรีดทับจั่งซี้ มันสิกรีดยากจ้ะนี่ เวลาเรากรีดเราก็ใช้ความระมัดระวังเนาะพี่น้อง พยายามให้บาดแผลน้อยที่สุดแหมจ้ะ นี่พี่น้อง เราก็พยายามกรีดให้บาดน้อยที่สุดจ้ะ เพราะว่าถ้าเขาบาดหลายแล้ว เวลาเขาหุ้มเขาก็สิหุ้มยากพี่น้อง นี่จ้ะ ที่เขาแก่นทั้งนั้นเลยพี่น้อง จ้ะ จ้ะพี่น้อง ทางที่ดีเลยก็คือ เราพยายามบ่ให้เขาบาดหลายเนาะพี่น้อง เพราะว่า แทนที่เขาสิเอาเวลาที่เขารักษาแผลเขานี่หลายๆนี่จ้ะ เขาก็สิเอาเวลานั้นไปผลิตน้ำยางให้เราเนาะพี่น้อง เราก็สิมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้นแหมจ้ะ เนี่ยพี่น้อง นี่จ้ะ เขาสิมาเสียเวลารักษาหน้าของเขาก่อนจั่งซี้ บัดนี้น้ำยางเรานั่นก็สิได้น้อยลงพี่น้อง แล้วก็มันก็โอกาสที่ต้นยางสิตายเนี่ยก็สูงจ้ะพี่น้อง ต้นยางสิตายเร็วจ้ะ อายุเขาสิบ่ยืนแหมพี่น้อง คันเราบ่ดูแลเขาจ้ะ ก็สิประมาณนี้พี่น้อง เราสิพาเบิ่งปีแรกๆ นี่จ้ะ ลักษณะการที่เขาหุ้ม เขาสิหุ้มได้ประมาณนี้จ้ะพี่น้อง นี่ก็คือดีแล้วจ้ะนี่ หุ้มดีแล้วจ้ะ หุ้มดีแล้ว แต่ว่าเขาสิเป็นตาตะปูติปีจั่งซี้แหมพี่น้อง นี่ เวลาเรากรีดทับเราก็สิยากลำบากจ้ะ นี่ อันนี้หุ้มบ่ทันได้หมดอยู่พี่น้อง เพราะว่าบาดใหญ่จ้ะ บาดแผลค่อนข้างสิใหญ่พี่น้อง นี่บุหลันสิพาเบิ่งอีกจ้ะพี่น้อง มารอเบิ่งจ้ะ บุหลันผ่านมาจ้ะพี่น้อง บุหลันมาไถนาจ้ะมื้อนี้ ก็เลยแบบผ่านมาแบบ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งหน้ายางจ้ะ พามาเบิ่งแบบลักษณะการหุ้มของเนื้อยาง เขาสิหุ้มจั่งใดจ้ะ คันสมมุติว่า บาดใหญ่ๆนี่เขาสิหุ้มจั่งใด เวลาเขาหุ้ม มาเบิ่งกันจ้ะพี่น้อง หุ้มก็หุ้มแบบบ่สวยงามปานใดพี่น้องนี่ มันสิเป็นจั่งซี้จ้ะ เวลาเขาหุ้ม ถ้าเรากรีดงามจักหน่อย กรีดแบบบ่บาดหลาย นี่พี่น้อง บุหลันสิให้เบิ่ง นี่เวลาเขาหุ้มมันก็สิเรียบเนียนจั่งซี้แหมจ้ะนี่ นี่ นี่ ตรงนี้ก็ใช้ได้จ้ะ นี่ถือว่าผ่านจ้ะนี่ นี่ แต่ว่าถ้ามาช่วงนี้ บาดหลายพี่น้อง เวลาเขาหุ้มมันก็สิบ่งามจ้ะ มันสิลำบากต่อการกรีดทับหน้าหลายปีไปพี่น้อง นี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้จ้ะพี่น้อง คันพ่อแม่พี่น้องมักก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจ้ะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งเพื่อสิเป็นประโยชน์กับพี่น้องผู้ที่กำลังกรีดยางเนาะจ้ะ อาชีพกรีดยางนำกันเนาะจ้ะ นี่จ้ะพี่น้อง นี่แก่นเด้อจ้ะพี่น้อง นี่แก่นยางจ้ะ ถ้าเฮาถึงแก่นยางแล้ว กรีดถึงแก่นยางแล้วนี่ เฮาต้องดึงออกจ้ะพี่น้อง ดึงออกจากแก่นยางจ้ะ ถ้าเฮาต้องสังเกตหน้ายางพร้อมเด้พี่น้อง เวลาเฮากรีดแหมจ้ะ นี่ เวลาเฮากรีดแหมจ้ะ แล้วเฮาแนมเบิ่งแล้วว่า โอ้ มื้อนี้ฮอดแก่นจั่งซี้ มื้อหลังมาเฮาก็ดึงมีดถอยออกจักหน่อยจ้ะพี่น้อง อย่าให้เขาถึงแก่นยางจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเขาใช้เวลาที่สิดีหุ้มนี่ โดนแฮงเด้พี่น้อง เพราะว่าค่อนข้างที่สิบาดใหญ่จ้ะ แก่นยางใหญ่ค่ะพี่น้อง คันเขาหุ้มเขาก็หุ้มแบบบ่สวยงามแหมจ้ะ เอา หวังว่าคลิปนี้สิเป็นประโยชน์สำหรับพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะ เกษตรกรชาวสวนยาง ผู้ที่กรีดยางบ่ทันได้เก่งเนาะจ้ะ นี่เฮาก็ไปปรับใช้เอาจ้ะพี่น้อง ฝึกไปนำ เฮ็ดไปนำ ปรับเปลี่ยนไปนำทุกมื้อจ้ะพี่น้อง นี่ กรีดไปกรีดมาเฮาก็สิชำนาญ ก็สิเก่งเองจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาก็เบิ่ง สังเกตเบิ่งหน้ายางเจ้าของไปนำจ้ะพี่น้อง ว่า เออ มื้อนี้มันเข้าแก่นแล้วจั่งซี้ มื้อหลังมาเฮาก็ดึงออกเนาะจ้ะ ถ้าเฮาบ่ดึงออกมันก็สิเป็นแผลใหญ่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ประมาณนี้ละจ้ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้จ้า ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะพี่น้อง สุดท้ายก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีความสุขทุกๆคนจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า